พรอาตมาพระครูใบดีกาเกษมสุขสุขเขโม ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดแจงร้อน เป็นสัทธิวิหาริกในพระเดชพระคุณ พระพรหมวชิรธีรคุณ สมัยพระเดชพระคุณท่านยังดำรงสมณศักดิ์พระราชาคณะชั้นราชที่พระราชปริยัติเวที ในปี 2542 เป็นปีที่อาตมาอุปสมบท ในนามของศิษย์หรือสัทธิวิหาริกในพระเดชพระคุณท่าน พระพรหมวชิรธีรคุณ พระเดชพระคุณท่านมีอัธยาศัยที่ดีมีเมตตาต่อคณะศิษย์ ในคราวครั้งมีงานหรือว่าที่วัดจะจัดงาน หรือทำกิจการใดๆขอความเมตตาหรือความอนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณในการให้คำแนะนำและอีกอย่างหนึ่งอดีตท่านเจ้าอาวาสวัดแจงร้อนคือท่านพระครู โสพลกิติวิบูลย์ที่ท่านมรณภาพไป พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรธีรคุณ ท่านก็มีความ คือในนามของท่าน ท่านเป็นลูกศิษย์ลูกหาสมัยท่านพระครู โสพล กิติวิบูลย์ท่านเป็นอาจารย์สอนของพระเดชพระคุณครั้งสมัยพระเดชพระคุณท่าน ศึกษา บาลีนะครับ แต่ด้วยวิชาแปลหรือวิชาอะไรนั้นอาตมายัง ไม่สันทัดยังไม่ค่อยเข้าใจในตรงนั้น แต่โดยส่วนตัวแล้วเท่าที่อาตมาได้ สัมผัสกับพระเดชพระคุณท่าน ตั้งแต่อาตมาอุปสมบทมา ทุกปีใหม่อาตมาก็จะมากับพระเดชพระคุณท่านพระครูสุนทรจารุวรรณด็อกเตอร์ท่านเจ้าคณะแขวงทุ่งคุ เข้ามากราบถวายสักการะขอพรจากพระเดชคุณท่านทุกปี เมื่อข่าวปีใหม่ที่ผ่านมาก็ได้เข้ามากราบ แล้วก็ถวายสักการะท่าน ก็ยังถามถึงอาการท่านเป็นยังไงครับอาจารย์ท่านก็บอกว่าช่วงนี้รู้สึกด้วยสุขภาพหลายอย่างก็ดูแลสุขภาพด้วยอะไรด้วยครับ แต่อาจารย์ใส่ท่านนี่ ท่านเป็นพระผู้มีเมตตาเปลี่ยนไปด้วยเมตตาครับ